มานั่ง
กินยังกระแสบเอา
โอ้ยกันละว่าจะเห็นมาใหม่ๆ
บ่เคยเห็นมาใหม่หลากะ เฮาออกมาเพิ่นก็ถือมาให้เพิ่น
ตากแดดอยู่หมองถ่ายกับบ้านหรือเปล่า
พี่พี่ต้องใส่
เออมันก็ตากแดดอยู่ท้ายกระบะมันก็ได้ฮ้อนอีก
พี่ พี่ชีต้องใส่
ลูกก็จะเอาไปตากต่อ
พี่ชีต้องใส่ใส่พีโซเป็นเพราะว่าเวลามันกินอย่างมึงสังเกตพีโซมันเลย
เออ พี่โจบันเด้
น้องเปื่อย
น้องเตือย
ไม่ชอบกัน
ปวดกินยังกระแสบ
นี่ครับ
นี่ไงชื่อ
อ่าน้องๆเพิ่นมาล่าอีพ่ออีแม่นะครับผม
ลาอีกหนึ่งรอบ
นะครับ ล่าอีกหนึ่งรอบนะครับ
นะครับ เมื่อยดีแล้วปะเนี่ย
เราต้องได้ลำลาไหมเนี่ย
ใช่
บ่ตอง
ล่ำล่ำไม่ใช่ลำ พี่อันนี้บ่เอาเลยเนาะ
ฮะ
ผมเอาเมื่อเดียววะ
มา
ผม
เอาสั่งไหมสั่งกิโลไหม
ผมว่า งามงามไหม
อ่ะพี่สู้
ต้องเฮ็ดดีแต่งามดี
เสียเสียมาติดไว้บ้านเนี่ย
เออ
งามงามงาม
เลือดแห้งแสบแห้งเบิ่งโตอ่อนๆเลยเด้
ไฟไฟ อืมจะอ่อน
น่าทำนะ
อืม
ซ้อนเงินพาณิชย์
ไม่อะเบียร์วุ้น
เบียร์
ไม่ตรงประเด็น เอาเอาเดี๋ยววุ้นเลยตรงประเด็นกว่า
มามากิน
แต่มีหยังให้ให้ลูกให้หลานบัดนี้เขาจะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำบัดนี้แม่ย่อย
แม่อวยพร
มีหยังให้ลูกให้หลานบัดนี้
แม่กินตะดิ้งอยู่
บ่มีหยังเลยเนาะ
ลูกหลานเขามาให้เอ่อให้บุญให้ทานนำนี่
เอาเฮ็ดบุญก็ไปถามเอาอยู่วัดโต
เออ พูดจังแน่
แม่นบ่ลูก
แม่นแม่
สู้สู้คือว่าเข้ากลางกูสู้บ่อยากได้บ่
บ่
หาเพิ่นแบ่งมังแบ่งมูลให้มื้อนั้นเด้
บ่ขอตรงเลย
ขอส่งเลย สู้มาเข้ากลางเดี๋ยวมึงถ้าได้สนใจอายเด้
โอ้อยู่น้ำไอกันก็ได้ครับผม ร้อยแปดร้อยยี่สิบแปด
อัน
ร้อยยี่สิบแปดบาท
ข้าวอยู่ผมอยู่ฝั่งนั้นสิ
ดอกอะนะ
ผมอยู่ฝั่งนี้
เออมาอยู่น้ำกันก่อน
ขึ้นไปเอาโล่มือนี่
ถามว่าใจก็ตาม
ขึ้นไปเอา
หมายถึงว่าขันอีแม่แบ่งนู่นแบ่งมาเขาสิได้นำมันบ่มามา
เอาน้ำหลวงพ่ออยู่ องค์ดำอยู่หันบ่
เออ
มา
โอ้องค์ดำ
มื้อนี่
ได้แล้วได้แล้วได้เหรียญมาอยู่ครับ
ได้เหรียญเขาจะได้เหรียญ
เอาเพื่อนเพื่อนไฮเบิร์ดองค์เลยบ่ครับที่อยู่อันในตู้นะ
บ่แม่น
ไอ้องค์อะไรอยู่หัน
แบกเอารอด
เจ้านายมาลากข้อเอาเหรอ
ว่างไหน ลูกหลานสิเมื่อละบาดนี่
เอาเมียพากันเมียตัวก็จะอยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนตัว
อ่าดี
สิเมื่อกับพากันเมื่ออันตัว
ถ้ามื้อนี้ก็ให้น้ำตัวน้ำหลับน้ำคำสู้ให้ร่วมรวยไปสนา
เฮ็ดบุญให้เพิ่นเฮ็ดมุ่งหลังคาให้เพิ่นก็เข้าฝันลูกหลานตัว
ส
นั่น
เออ
าธุ
เออ
เลขอะไรครับ
เลขยังไง เขายังบ่เข็ดไหม
อ่ะ
เอาเลขยัง
บ่เข็ดดิ
เออบ่เข็ดเอา
สี่เจ็ดสอง
กระแดน
มีสี่
กระแดนมาใส่สูทหมอลำเมื่อคืนนี่
อ่ะ
มีหนึ่ง
ละแม่
เออ
ผมจองหนึ่ง
มีห้า
เออมีหา
นี
อ่า
จอง่ห้า
จองห้า
จองสี่นะ
โอเค
เมียน
จับใช้กันเอาเอง
เมียมัน
มีสี่มีหนึ่งมีห้าว่างั้น
อ่าจับใช้กันเอาเอง
สี่
หนึ่งสี่
โอ้หนึ่ง
สี่หนึ่งห้า
สี่สี่หนึ่งห้าอ่า
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
คือเราไม่เล่น
ยังจับใช้กัน
สี่หนึ่งห้า
<laughs> คือเราไม่เล่น
ถ้าตัวไหนออกพิชิตโดน
อ่า สี่หนึ่งห้า
ตามนี้นะ
คือเราไม่เล่น
ตามนี้นะพี่พี่นะ
นี่
สี่หนึ่งห้านะพี่พี่นะ
นี่สี่นี่หนึ่งนี่ห้าตัวไหนออกพิชิต
อ่าหนึ่งนี่ห้า
สุ
โดน
แต่มันมีสามตัวเห็นปะ
สุบายกูแก้ตัวเล่นมา
เออเลือกเลือก เอาตัวใด
เอาเลขได้เจ้า
เลขเจ็ดคือเขา
เลขเจ็ดโดนทั้งหมด
โอเค
เออ
แต่สี่หนึ่งห้าตัวไหนออกพิชิตโดน
เออ
โอเค
แต่ว่าเลขเจ็ดคือเลย
อีกแล้ว
เมื่อกี้ก็มีเจ็ดอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะ
เมื่อกี้มีเจ็ดนะ
โอ้ยทำไมไม่มั่นใจเลย
โอ้อันนี้เรา กระจายความเสี่ยงไปสามตัวเลขแล้วนะ
ยังใครยังใคร
เออ
<laughs> สู้เอาสามผู้เดียวเลยนะ
ยังใคร โอเคโอเคโอเค
สี่หนึ่งห้า
อ่า
มีออกตัวเดียวพี่ชิดโดนบนล่างเลย
โดนโดน สี่หนึ่งห้าหก เอาสี่
เอา
กระจายออกไปอีก
อันนั้นอันนั้นอันนั้นแปลง
สี่หนึ่งห้า
เอาเอาดักข้างหลังซะแปดซะ
ไส้เห็นปะ
อ่าอ่าสี่หนึ่งห้าแปด
เออ
อ่า
เออ
ดักข้างหลังซะ
แล้วข้างหลังแล้วข้างหลัง
พี่โอ๊ตสวัสดีนะ
อืม
แม่
ครับ
สี่หนึ่งห้าแปดถ้าเจ็ดออกพวกเราโดนแต่ถ้าหนึ่งถ้าสี่หนึ่งห้าแปดออกพิชิตโดน
โดน
โดนคนเดียว
ใช่แล้วพี่เชษก็บอกว่ามึงมาหักกูบ่
เออ บอ
ร้อยยี่สิบแปดบาทใจมา ร้อยยี่สิบแปดบาทสุดใจมา
พี่บอกว่าเอาให้ครบสิบเลขเลย
สู้กับเขาบอลตัวเลขว่าเลขเดียวกูกับตายตัว
ก็ก็หมายลูกพี่เรียกว่ามึงมาหักกูบ่หักอยู่เออหักกระโดนเบิด
<laughs>
สรุปถือเบิด
มันออกเลขเจ็ดอีกก็ตั้งสำนักซะ
ครับผม
เออ
ก็จะแบบว่าเขาก็จะว่าเป็นปลอบอีกแล้ว
เออ
คือจิแม่นปานนะ นะครับปานนี้
ไปล่าล่าแม่
อำลาพาที่อีพ่อ
เอา
ล่าแม่บายแม่ก่อน
อีแม่นะครับ
อืม
แม่กลับแล้วครับแม่
อีกรอบหนึ่งได้ไหมเด้อพอเด้อครับผม
นี่ครับ
ครับผมอันนี้น้องๆก็จะได้เดินทางกลับนะครับเดินทางไปเตรียม
พ่อกลับแล้วครับ เดี๋ยว
แม่
ตัว
มา
ครับเราได้พระพ่อ
มีภารกิจที่จะต้องไปทำนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
นะเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
นะผมเนาะ
ครับมาใหม่
เด้อ
ก็
ไปมีโชคมี
ก็
ครับ
ลาภ
ขอให้น้องๆโชคดีนะครับผม
แม่บ่มีขายางโตหมวดโตมีขายางมาหาแม่แน่
อ่
ครับผมมาดี
ครับ
า เที่ยนาสิครั้งนี้ยังไว้แม่
ก็จะมาจนกว่าไก่แม่จะหมดพละ
เออ
เลี้ยงไก่ไปหาเด้อแม่เด้อ
ขังไก่ขังป่าไว้ถ่ายเด้อแม่เด้อ
เรียกว่าใคร
ตั้งแต่ ตั้งแต่เฮือนมาท่านแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ยังมาดูปานนี้แม่บัดเฮือนแล้วใจมันดันอย่างมานอนอยู่
อันพี่ซีเฮ็ดของ
สามมือสามขึ้นมาละ
ตามมือทำ
เพื่อนเนี่ยเด้อเจ้าของหนึ่ง
ห้องน้ำเลยล่ะ
คือว่า อันข้างบนน่ะไม่ธรรมดาเลยพี่
อ่า
สุดยอดเลยข้างบนน่ะ
มากับมากางเต้นกันนอนหนังเท่งกันตัว
ข้างบนข้างบนนี่ไม่ธรรมดานะสูง
ครับ
เออแต่ข้างล่างนี่
ไปใจลอยเศร้าแปดอยู่นี่
<laughs> นะฮะ
ไปเดี๋ยวจะได้จกได้กันอยู่ดน
ครับผมกะ ให้เดินทางปลอดภัยได้น้องๆเลยนะครับผมครับ
ครับผมพี่ครับ
ไปแล้ว
ไปไว้พ่อกันใหม่
ครับผม
พร้อม
ไว้พอกันไหม
โอกาสหน้า
กันไหมครับไอ้ไส้ครับ
โอกาสหน้า
ฝากฝากถ่ายรูปอัปเดตบ้านหลานให้เนี่ยเด้อ
ฝากฝากฝากร้อยยี่สิบแปดบาทในเด้อ
ครับผม
เอ่อจะเอาไปเป็นตัวประกันฝากส่งอัปเดตรูปบ้านให้หลานเนี่ย
<laughs> อ่าโอเคครับผม
เออรูปบ้านหลานให้ดูเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปอัปเดตให้พี่ๆ
ครับผม
เอฟ ซี เขาเห็นด้วยว่า
อ่าอ่าโอเคโอเคครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับผมครับ
นะครับไม่ได้มาเองก็ฝากละต้องฝากพี่ชายทำเนาะ
ครับผม อ่าโอเคโอเคครับ
แต่ก็จะไปไลฟ์อยู่ทุกเย็นอยู่แล้ว
อ่าไลฟ์อยู่ทุกเย็นอยู่แล้ว
อืมก็ฝากศาสตร์เข้ามาหา
เดี๋ยวเราก็เดิน
อ่าอ่า
ความคืบหน้าเนาะโอเค
ไปเฮ้าบัตรเนี่ย
ไปสั่งเฮ้าบ๊ายบาย
อ่าเอาเดินทางครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ไปพี่ไป
ไว้เจอกัน
โชคดีครับโชคดีครับโอ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวแนะนำ
เดี๋ยวมีโอกาสมึงมาเด้อ
ขอ ขอเป่าพุงหน่อย
<laughs> มีร้านก๋วยเตี๋ยวอายุอ่าแบบว่าเขาเปิดมาสี่สิบกว่าปี
อยู่ไหน
อ่า
ก็ตรงปากทางออกอ่ะ
ซึ่งตอนนี้เขาปิดแล้วจะว่าแล้วมั้ย
อยู่กุมภาวะป่ะพี่
ทำครับ
แมนปากทางออกเดี๋ยวไอ้ก็จะออกไปด้วยกัน
ที่ที่มันอยู่ข้างล่างที่ว่าอยู่ต่ำๆหน่อยใช่
แมนแมน
แต่ไม่
ไหมคะ
แมน
เค็มใช่ไหม
ไม่เค็มแล้วนะเพราะว่าชาลิ้นยังไม่หาย
ไม่ไม่ไม่เค็มนะ <laughs> อันนั้นก็เค็มอีกก็กินอีก
บ่เค็มเด้ออันนี้พอดีแสบแห้งมันแห้ง
โอเตโอพอดีแซ่บบ่
แม่งสะดุ้ง
อ่าโอเคโอเคโอเค
กินอีก อ่ะ
ไป
ไปพี่นะ
ไปเดี๋ยวเราไปกินเตี๋ยวกัน
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไปเสานุ่นเสานุ่นเสานุ่น
บ่แม่น
เดี๋ยวสุจะเอาไปยัง
โอ้อันที่พี่เห็นหอบบ้ามือน่ะนะอยู่ไปที่นี่นะ
เออ
เออพี่อันนี้ยังใหญ่เลย
นอนได้ห้าคน แต่ปกติพี่ชินไม่นอนห้าคนพี่นอนพี่ชินนอนสี่
สี่คนไอมาสี่คน
อ้าวนอนหลายคน
ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ น้องๆเดินทางกันแล้วครับผมสวัสดีครับ